วันพุธที่ สี่ ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เวลานั้น ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินตามทางพร้อมกับบรรดาศิษย์ ชายผู้หนึ่งทูลพระองค์ว่า ข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ไปทุกแห่งที่พระองค์จะเสด็จ พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า สุนัขจิ้งจอกยังมีโพรง นกในอากาศยังมีรัง แต่บุตรแห่งมนุษย์ไม่มีที่จะวางศีรษะ พระองค์ตรัสกับอีกคนหนึ่งว่า จงตามเรามาเถิด แต่เขาทูลว่า ขออนุญาตให้ข้าพเจ้าไปฝังศพบิดาของข้าพเจ้าเสียก่อน พระองค์ตรัสกับเขาว่า จงปล่อยให้คนตายฝังคนตายของตนเถิด ส่วนท่านจงไปประกาศพระอาณาจักรของพระเจ้า อีกคนหนึ่งทูลว่า พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าจะตามพระองค์ไป แต่ขออนุญาตกลับไปร่ำลาคนที่บ้านก่อน พระเยซูเจ้าตรัสว่า ผู้ใดที่จับคันไถแล้วเหลียวดูข้างหลัง ผู้นั้นไม่เหมาะสมกับพระอาณาจักรของพระเจ้า